ถ้าคุณคิดว่าโรงเรียน คือเรียนแต่วิชาเก่าๆเอาแต่ท่องจำ แค่นั่งฟัง แล้วแค่จดตาม คุณลืมไปได้เลย เพราะที่โรงเรียนวัดทุ่งตะลุมพุก เราไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่โรงเรียนวัดทุ่งตะลุมพุก โรงเรียนขนาดเล็กที่เอาใจใส่ในด้านคุณภาพในทุกๆด้าน นำโดย นายอนุวัฒน์ช่างหล่อ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งตะลุมพุก นางสิริมาศอัครเนตร ครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นอนุบาลสาม นางสาวคิรีบุญโกศลจิต คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางสาวดารุณีเทพบุตร ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นางสาวธนัทพรชุรีกรพันธ์ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามและชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นายอธิเบศทองเล็ก คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและชั้นประถมศึกษาปีที่หก นางสาวกนิกาส้มเช้า เจ้าหน้าที่ธุรการ และนี่ก็คือบุคลากรทั้งหมดของโรงเรียนที่จะช่วยกันพัฒนาโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล อ่า ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เด็กๆจะพาทุกท่านไปชมห้องเรียนและการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ห้องป หนึ่งครับ
อ่านักเรียนหันมาดูนะคะ วันนี้เราจะมาระบายสีวันฮาโลวีนกันค่ะ การเทคนิคการใช้สีนะคะ เราต้องใช้สีไม้นะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องป สองครับ และนี่คือห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามและปีที่สี่ครับ เชิญครับ
อ้าวนักเรียนดูนะคะ ดูบนกระดานของเรา นี่คือหน้าตาของนาฬิกา
ถึงห้องเรียนป ห้า ป หกแล้วค่ะ
เอานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนการทำโครงงาน การทำโครงงาน
กินห้านาดูวันเดียวค่ะพวกเรากินนั่นเลยนะคะ เรากำลังดูการ์ตูนกันนะคะ ตลาดเต้น
โอ้รูปใหม่ของฉันมันได้สามสิบสองไลค์ฉันไม่เคยได้รับความสนใจขนาดนี้เลยในชีวิต ฉันภูมิใจ
เรามีถังดับเพลิงเพื่อป้องกันอัคคีภัยด้วยครับ ลำดับต่อมาเป็นเวรหนูเองค่ะ เวรโรงอาหารค่ะ คือห้องสมุดและห้องพยาบาลของโรงเรียนเราครับ เชิญเขียนชื่อเลยครับ เรามาอ่านหนังสือด้วยกันนะครับ
ใครป่วยหรือไม่สบายเดี๋ยวคุณครูนกจะดูแลเองค่ะ
นี่คือห้องน้ำของนักเรียนนะครับ สะอาดเอี่ยมเลย
ผมขัดขัดขัดทุกวันเลย
และในห้องน้ำของเราก็มีป้ายให้ความรู้ด้วยครับ หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จอย่าลืมล้างมือด้วยนะครับ
และนอกจากการเรียนในตำราแล้ว โรงเรียนวัดทุ่งตะลุมพุกยังส่งเสริมให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง วางแผนการทำงานจริง เรียนรู้จากปัญหาที่เกิดและแก้ไขปัญหาอย่างชาญฉลาด โดยมีครูผู้สอนเป็นผู้ให้คำแนะนำเพียงเท่านั้น แม้กระทั่ง วี ที อาร์ ที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นั้น นักเรียนของเราก็เป็นคนช่วยกันวางแผน และทางโรงเรียนยังส่งเสริมด้านวิทยาศาสตร์ คุณครูมีการทดลองวิทยาศาสตร์มาให้นักเรียนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง พร้อมกันแล้วยังฝึกความกล้าแสดงออก นักเรียนทุกคนเรียนรู้ที่จะช่วยกันประหยัดและอดออม ช่วยกันประหยัดพลังงาน และสิ่งที่นักเรียนขาดไม่ได้ก็คือ คุณธรรมนำชีวิต ธรรมะชำระล้างจิตใจ ทำให้นักเรียนมีความสุข สบายใจและพร้อมรับความรู้ได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองครับ
กินชาบูอีกสามบาท
และเหนือสิ่งอื่นใด องค์กรจะพัฒนาและประสบความสำเร็จได้นั้น ต้องอาศัยความร่วมมือจากบุคลากรในโรงเรียนทุกคน และจงอย่าลืมว่า เป้าหมายที่สำคัญที่สุดคือ การสร้างมนุษย์หนึ่งคน ให้เป็นคนดี และพร้อมที่จะไปใช้ชีวิตในสังคม และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป